ตอนแรกมันก็เดินมาธรรมดานะแล้วมันก็ควัก
มัน
นัทบอกว่าเป็นมีด เพื่อนบอกว่าเป็นเหล็ก
เราก็มาหลบอยู่ประมาณนี้ อ๋อ มันเป็นกระจก
คือผมอยู่ไม่ได้แล้วไง
เออ
ผมปิดมันเป็นมุมลึกอะครับผมก็เลยวิ่งออกทางนี้เดี๋ยว
อ่า อ๋อ ก็วิ่งออกนู้นเลย
มันเพิ่งจะเห็นผมก็เลยวิ่งทางนี้
ก็เลิกเรียนมานั่งรถวิไลมาครับแล้วก็ รถวิไลเลยไปที่จอดที่ลงประจำ ก็เลยต้องเดินกลับมาเพื่อข้ามสะพานลอยเข้าบ้าน ทีนี้ผมเหนื่อยก็เลยนั่งกินน้ำอยู่ที่ร้านกาแฟภูปัญญา พอกินเสร็จก็เดินออกมาครับเจอ วัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกใส่ช็อปสถาบันหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วพอใกล้ถึงตัวชักมีดไล่เลยครับ
ตอนนั้นที่ชักเนี่ยเรามั่นใจไหมว่ามันเป็นมีด
มั่นใจครับผมเห็นด้ามผมรู้เลยผมก็เลยวิ่ง
เป็นมีดอะไรครับ
หัวตัด
หัวตัดยาวไหมครับ ประมาณศอก
ประมาณศอก
จากนั้นพอเขาชักออกมาแล้วเนี่ยเขาทำยังไงต่อ
ก็ไล่ผมก่อนครับ
อืม
ไล่พอไล่ผมวิ่งไปสักพักหนึ่งเขาก็เหมือนไม่ไล่ต่อแล้วกลับมาไล่เพื่อนผมต่อ
อ๋อกลับมาไล่เพื่อนเราต่อ
ครับ
ก็รู้สึกตกใจ เอ๊ย ตกใจไม่ได้ตั้งตัวครับ เพราะพวกผมไม่ได้แบบไปหาเรื่องเขาก่อน หรือมีประเด็นกับคู่กรณีเลย
อ๋อคือมั่นใจว่าทั้งสองคนนั้นไม่ใช่คู่กันอริหรืออะไรเราสองคนมีอริมีศัตรูอะไรไหม
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
ก็คือเป็นเด็กเรียนไปเรียนแล้วก็กลับบ้านใช่พ่อแม่
ครับผม
คือตกใจอะค่ะ แล้วก็เป็นห่วงลูก อันดับแรกเลย เพราะคนเป็นแม่เนาะ เห็นแบบนี้มันไม่คิดว่ามันจะเกิดกับลูกเราอะค่ะ ค่ะ ก็ตกใจ
ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นลูกเราล้มขึ้นมานี่คุณแม่คิดว่ามันจะเกิดยังไงขึ้น
คงจะแย่อะค่ะ อาจจะได้รับบาดเจ็บ อาจจะสาหัส หรือว่า อาจจะถึงแก่ชีวิตก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
หลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยลูกได้โทรศัพท์หาเราอะไรยังไงแล้วเราไปทำยังไงต่อบ้าง
คือลูกโทรมาบอกอะค่ะ บอกว่าให้ออกไปรับด่วนเลย ออกไปช่วยค่ะ เพราะว่าเขาบอกเขากลัวค่ะ ก็เลยขี่รถออกไปค่ะ ไปเจอลูกอะค่ะ พอเห็นสภาพลูกแล้วก็แบบ สงสารน่ะค่ะ ตกใจ สงสารเลย สงสารมากเลย สภาพ โอ้โฮ มอมแมมเลยค่ะ
จากนั้นเราไปดำเนินการยังไงต่อ
ก็ไปรับลูก แล้วก็พาไปที่โรงพักอะค่ะ ไปแจ้งความค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณแม่เนี่ยฝากเตือนหรืออยากจะฝากอะไรกับเจ้าหน้าที่หรือ พ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่นบ้างไหม
ค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะว่าให้ระวัง แล้วก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่ ให้ติดตาม ช่วยดูให้หน่อยค่ะ เพราะว่ามันเห็นแล้วมัน คุณแม่รับไม่ได้อะค่ะ สภาพจิตใจก็แย่มาก ตั้งแต่วันเกิดเหตุกระทั่งทุกวันนี้ ค่ะ ก็วอนเจ้าหน้าที่นะคะ ให้ช่วยติดตามให้หน่อยค่ะ